สวัสดีครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเราจะมาย้อนรอยในปี 2004 เราจะไม่พาดพิงถึงใครบุคคลใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ย ทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจในเรื่องของการที่เราแอบอยู่หลังตู้เย็น คดีวันนั้นก็คือมีการบุกเข้าตรวจค้นคดียาเสพติด มีการยิงกันคู่กรณีที่อยู่ในบ้านเนี่ยไม่มีอาวุธปืนครั้งนั้นเนี่ยมีการยิงกันถึง200นัด นะครับแล้วก็ยิงเข้าตู้เย็นเนี่ยประมาณ50นัด เราสามารถหลบหลังตู้เย็นได้ไหม ตู้เย็นสามารถเป็นบังเกอร์ให้เราได้ไหมเป็นเกราะป้องกันเราได้ไหมเราสามารถพึ่งพาตู้เย็นได้ขนาดไหน วันนี้ KHT จะลองทดสอบให้เห็นกันว่า เรื่องจริงเป็นยังไง ออกนี่เลยอ่ะซูมไว้นะ อ่ะฮะ ตู้เย็นต้องมีอะไรมากกว่านี้ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาโดนยิงที่ตู้เย็นเนี่ย50นัด ฉะนั้นเนี่ย มันต้องมีอะไรมากกว่านี้เอาน้ำใส่เข้าไปขวดน้ำเรียงให้หมดเราจะยิงผ่านอีกทีหนึ่งว่า มันจะชะลอลูกได้ไหม เพราะอย่าลืมว่าเหตุการณ์นี้มันมีคนรอดตายอยู่หลังตู้เย็นนี้2คน ครับ ออกไหม ไม่เหลือ โอ้โหไม่เหลือเลย จากข้อสันนิษฐานสรุปได้ว่าไม่รอด ก็มีแค่ประเด็นเดียวก็คือว่ามันยิงผ่านบ้าน ผ่านกำแพงมา
อืมครับกระสุนผ่านกำแพง
แล้วก็กระสุนมันชะลอมาตกที่นี่แล้วก็เข้าไม่พอแรงไม่พอ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ ถึงชะลอที่ประตูก่อนจะเข้าที่ตู้เย็น จะเป็นไปได้ไหมว่ามันจะสามารถที่จะ ทนได้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 นิดนิด เซซะว่า7เมตรไม่เกิน7เมตร8เมตรอ่ะไม่เกินเนี้ย8เมตรอ่ะ เป็นประตู สมมติฐานใหม่ที่เราตั้งก็คือจะต้องให้มันยิงผ่านประตู จากประตูระยะเนี่ยประมาณ7ถึง8เมตรไม่เกินนี้ แล้วค่อยลูกกระสุนมาผ่านที่ประตูนี้อีกที ดูซิว่าทะลุไหม
Stand by.
สิ่งที่เกิดขึ้นเรามาดูกัน ว้า ประตูทะลุไปเรียบร้อยแล้วนะครับ4 5เข้ามานี่ จึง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  เป้าที่อยู่ข้างหลัง มุมแนวนี้
อันนี้ 45
นี่ 4 5เนาะ
อันนี้9
9กระจุกใหม่
ครับ
ดู9ก่อน ความน่าจะเป็นไม่โดนน้ำเลยนะเว้ย ไม่มีโดนน้ำเลยนะ <laughs> นะฮะออกหมด เข้า
เป้ามันหล่นอะเลยไม่โดนเป้าแต่
จะออกแน่
ตัวเลือกทะลุแน่นอน
แต่เริ่มขวางแล้วลูกมันเสียทรงแล้วนะมันไม่ได้ออกมากลมนะเว้ยมันออกมาขวางมันออกมาโน่นมานี่หมดแล้ว
แสดงว่าต้องอยู่ในนี้
งั้นเปลี่ยนใหม่เพิ่มโจทย์ให้มันเยอะขึ้นเพราะอย่างนี้ยังไงก็ยังตายอยู่เพิ่มโจทย์ใหม่เป็นเอากำแพงอิฐ ยิงผ่านกำแพงอิฐก่อนแล้วค่อยเข้ามาตรงนี้ เราจะยิงจากกระบอกนี้นะ ลูกมีอยู่3นัดจะยิงแบบช้าๆไปเรื่อยๆนะครับดูจังหวะที่มันเข้าไปเราวางเป้าไว้ข้างหลังแล้วเราต้องการรู้ว่าถ้าผนังด้านหน้าจากด้านหลังเนี่ย ทะลุแล้วไอ้ด้านข้างเนี่ยพอไหวไหม หมดแล้วนะไปดูกัน ไม่รอดครับไม่มีทางเลยนะฮะ นี่ให้เขาเห็
ไม่มีมือใช้ตู้เย็น
นภาพว่านี่ตู้เย็นใหม่ๆมาทำนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหม18 คิวนะทุกอันต้องบอกงี้ก่อนว่าทะลุหมด ไม่มีอันไหนไม่ทะลุนะทะลุหมด ถ้าไม่มีสิ่งกีดขวางอ่ะฮะ ในกรณีถ้าเรามีสิ่งกีดขวางคือไอ้เจ้าประตูนี้ไอ้ประตูนี้หนึ่งอันยิงผ่านประตูนี้แล้ว357 38 9 มม 45 4ไซส์นี้เนี่ยที่ไม่ทะลุคือ.45ถ้ามีประตูมาเป็นตัวขวางนะซึ่งประตูก็ไม่ใช่ประตูไม้อะไรมากมายนะเป็นประตูไม้อัดไม่ได้แข็งแรงอะไร เป็นประตูไม้อัด นะ ก็ แต่ถ้าไม่มีทะลุหมดนะครับ น้ำที่เป็นอุปสรรคข้างในไม่ได้มีประเด็น ไม่สามารถที่จะ ซับแรงได้นะครับ หลักๆน่าจะ ไม่สามารถเอาตู้เย็นมาแอบได้แน่ๆโดยที่เราเห็นนะครับ เปิดดูนะครับก็ดูข้างในฮะ แหลกเป็นชิ้นๆแบบนี้ ไม่สามารถเอาตู้เย็นมาแอบได้แน่ๆที่เขารอดนะ ไม่ใช่กำแพง ไม่ใช่ประตู ไม่ใช่ตู้เย็น
ไม่ใช่ตู้เย็น
พระล้วนๆครับขอบอกเลย <laughs> พระล้วนๆ
ห้อยพระอะไรราคาขึ้นเลยนะน่ะ
พระล้วนๆครับไม่มีทางเลยไม่มีทางจริงๆนะฮะยังไงซะถ้าหลบหลังตู้เย็นแล้วคิดว่าจะใช้ตู้เย็นเป็นที่กำบังนะ ฮะจองศาลาได้เลยครับนะฮะรับประกันครับ